สวัสดีครับคลิปนี้จะเป็น EP 12 แล้วนะครับ คราวนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำสั่ง toggle นะครับ ง่ายๆนะครับวันนี้ toggle ผมกดตัวไซคอนขึ้นมานะครับซอฟต์แวร์ PLC แล้วผมก็ new โปรแกรมนะครับไอ้ new project นะครับ แล้วก็เป็น PLC รุ่นนี้นะครับผมใส่เป็น EP12 นะครับ คราวนี้นะครับผมก็จะมาคลิกขวาและ new program นะครับ แล้วก็โอเคไปคำสั่ง toggle นะครับ เขียนแบบเป็นคำสั่ง ff นะครับเหมือนคำสั่งเหมือนกับ Mitsu เลยนะครับคำสั่งเดียวกันนะครับผมจะลองใช้ปุ่มกดนะครับ M0 นะครับเป็น pb toggle นะครับ pb toggle นะครับ แล้วก็คำสั่งต้องใช้ instruction ตัวนี้นะครับ F10 นี่ครับ แล้วก็ FF นะครับ ผมก็จะใช้ออก Y เลยนะครับ ออก Y 10 Y 10เป็นแฟนหนึ่งแล้วกัน ง่ายๆนะครับคำสั่งทำ toggle นะครับ toggle bit นะครับ คราวนี้มาที่ออนไลน์นะครับ แล้วก็ออกมาที่ tool แล้ว compile แล้วก็ออนไลน์ แล้วก็ connect option นะครับ เลือกเป็น simulator นะครับ เพื่อจะ simulate ครับ แล้วก็ออนไลน์ แล้วก็ดาวน์โหลดครับ ลิงก์ดาวน์โหลด monitor นี้ตอบ yes ไปนะครับ จะรัน PLC เสร็จครับ เสร็จแล้วก็โอเคไหมครับ และตอนนี้ดาวน์โหลดลง PLC แล้วนะครับ ต่อไปมันจะกลับมารัน PLC อีกนะครับ ตอบ yes ไป คราวนี้เราไปดูที่ฝั่งจอนะครับแล้วฝั่งจอเราจะเขียนแท็กก็คือ2แท็กนะครับ แท็กPB นะครับ toggle กับตัวแฟนหนึ่งนะครับ มาที่จอทัชสกรีนนะครับ Canvas ผม create new project นะครับ แล้วก็ใส่เป็น EP12 นะครับ แล้วก็เลือกเป็น ext2 นะครับตัวนี้ แล้วก็โอเคไป step แรกนะครับ สร้าง IO device นะครับสร้าง IO device เลือกเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับ link PLC Siemens นะครับใส่เป็น Siemens PLC Siemens ตัวนี้นะครับโอเคไป ใส่ IP ให้มันนะครับ 127.0.0.1 อันนี้จะเป็น IP ที่เป็น simulator นะครับ จะเป็น local host ก็คืออยู่ในคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวกันนะครับ ถ้าเราใช้กับ PLC จริง ตัวนี้เราต้องใส่ IP ของ PLC จริงนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ลิงก์กับโปรโตคอลโปรโตคอลเป็น UDP นะครับ แล้วก็โอเคไป step แรกเสร็จแล้วต่อ step ที่2สร้างแท็กครับ สร้างแท็กเราจะมาสร้างแท็ก2แท็ก แท็ก PB toggle กับแท็กแฟน1นะครับ ตัวนี้ Add เข้ามานะครับ pb toggle ห้ามวรรคนะครับ underscore ได้นะครับ underscore ได้แต่ห้ามวรรคนะครับ แล้วก็เลือกเป็น data type เป็น boolean นะครับ เพราะว่าเป็น m เป็นแค่01นะครับ แล้วก็เลือก IO device เป็น Simon นะครับ แล้วก็เลือก m 00นะครับ โอเคไป เสร็จแล้วอีกอันหนึ่งก็แฟนหนึ่งนะครับ แฟนหนึ่งก็จะเป็น on off เหมือนกันนะครับ เป็น output นะครับอันนี้เป็น on off แล้วก็เลือก IO device ของเรานะถ้าเราไม่เลือกมันจะลิงก์หากันไม่ได้นะครับ แล้วเลือกบอกให้ไปลิงก์กับ PLC Simon นะครับนี่ที่เราทำไว้ แล้วก็เป็น y 10 0นะครับ โอเคไป แล้วก็โอเคไปครับ เสร็จแล้วนะครับ เราสร้างแท็กเสร็จแล้วเสร็จที่3ครับ สร้าง GUI ครับ Graphic User Interface นะครับ มาที่ Insert นะครับ แล้วผมก็เลือกเป็น button นะครับ เป็น momentary นะครับ momentary กดติดปล่อยดับนะครับ แต่เราจะทำให้เป็น toggle ได้นะครับ ผมวางแล้วใส่เป็น toggle มันจะ toggle จากคำสั่งนะครับ ไม่ใช่ toggle จากแท็กนะเอ้ยไม่ได้ toggle จากปุ่มนะครับ จริงๆปุ่มมันก็มี toggle นะครับ แต่เรายังไม่ได้ใช้ นี่ปุ่ม toggle ก็มีนะครับ แต่ว่าเราจะใช้ปุ่มที่เป็น momentary กดติดปล่อยดับทำ toggle แทน แต่มันจะ toggle จากคำสั่งนะครับ ผมเอา symbol มานะครับ เอา library มานะครับ symbol ตรงนี้ต้องเป็น animation library นะครับนี่ animation library ผมเลือกเอาสักอย่างหนึ่งเอา boiler แล้ว boiler ก็ได้เสร็จแล้วผมใส่แท็กนะครับ pb toggle ลากมาใส่แท็กนะครับตัวนี้ใส่แล้วต่อไปตรงนี้นะคลิกนะครับ ตรงนี้เป็น symbol มันลากใส่ไม่ได้นะครับเห็นไหมมันลากไม่ได้ ให้เราลากมาใส่ที่คำว่า enable playback ตรงนี้นะครับ แล้วก็ save ครับ EP12 save ไปเลย แล้วก็ tool แล้วก็ launch online simulator นะครับ เรามาซิมร่วมกับ PLC ดูนะครับ ดูนะครับคำสั่ง toggle นะครับ ผมกดนะครับ กดครั้งที่1นะครับ M0 มันจะ on นะพอ M0 on นะครับ ถึงเราจะปล่อยมือแล้วเนี่ยคำสั่ง FF นะครับ flip flop ตัวนี้นะครับ FF คือ flip flop นะครับ สั่ง flip flop เนี่ยก็เหมือน toggle นะครับ มันก็จะสั่งจากที่มันเป็น0อยู่ มันจะสั่งให้เป็น1นะครับ คราวนี้ผมกดอีกทีหนึ่งพอมันเป็น1อยู่ มันจะกลับสั่งให้เป็น0นะครับผมกดอีกทีหนึ่งนะครับให้เป็น0กดอีกทีหนึ่งเป็น1นะครับ กดอีกหนึ่งเป็น0นะครับ ก็เอาไปใช้ในเคสที่ว่าบางคนอยากจะมีแค่ปุ่มเดียวนะครับ มันจะมีเครื่องจักรบางเครื่องจักร เปิดปิดที่ปุ่มเดียวกันนะครับ กด เปิดนะครับ กดปิดนะครับ ก็เหมือนแอร์ที่บ้านนะครับ บางยี่ห้อนะครับ ก็จะมีแค่ปุ่มเดียว ปุ่ม power ปุ่มเดียวคือกดทีนึงเปิด กดอีกทีนึงปิด บางยี่ห้อก็จะมี2ปุ่ม ปุ่ม on อันหนึ่งปุ่ม off อันหนึ่งนะครับตัวนี้ ก็นี่คือหลักการเทคนิคการใช้คำสั่ง flip flop นะครับ ก็คือคำสั่ง toggle นะครับทำ toggle ง่ายๆนะครับ คลิปต่อไปเป็น EP 13 นะครับ จะทำให้ทำการบ้านนะครับ คราวนี้คำสั่งเราเรียนมาครบทั้งหมดแล้วนะครับคำสั่งที่เราเรียนมาเนี่ยครบทั้งหมดแล้วเราสามารถที่ทำการบ้านได้ แล้วก็จะต่อไปคลิปต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการทำการบ้านทำแบบฝึกหัดนะครับ จะฝึกให้ทำแล้วก็ จะเอาของจริงมา PLC จริงมา wiring มาต่อสายให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงเราจะได้เข้าใจนะครับ ติดตามไปเรื่อยนะครับ เชื่อว่าใครติดตาม มาเนี่ย ตั้งแต่ EP 1 จนถึง EP 12 เนี่ยคุณจะสามารถเขียนโปรแกรมได้แน่นอนครับ เพราะผมจะไปเรื่อยจนถึง ลิงก์เขียน PLC จริง แล้วก็จนถึงสั่งงานจากมือถือเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ